วิไลที่น้องไปเข้า พี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะลา
อย่าทะเลาะกันเด้อบอบริทะเลาะกันดอกค่ะ
จำเอาไว้ ว่าวิไลที่น้องได้เข้า
ไม่เคยทะเลาะกับใคร
หลักสูตร
ฉันอะไรนะ ฉันแค่จะเป็นเพื่อนกับคุณ โอเคเพื่อน
ผู้ชาย
อุดหนุนลอตเตอรี่นะ อะไรนะ ต่างคน ต่างคนต่างไลฟ์ แกแกไลฟ์ในในเรียว แกไลฟ์ในเรียว แกไลฟ์ในเรียว
จะลบ มาพบที่เมือง
อันนี้ในเรียวไม่ค่อยเข้าไปเล่นหรอก เล่นแต่ TikTok อะชอบ TikTok มากกว่า
แรงมา
ไอ้ยังก็
ยังตั้งตาเฝ้ารอ
เนินสวยจังขอบคุณค่ะ
และเชื่อใจ
ในเรียว